สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
อ่ะโอเค อี พี ที่แล้วเราเล่าเรื่องผลไม้หวานฉ่ำใช่ไหมอ่ะเรื่องที่สองอาชมพูเลือกเลยลูกเรื่องอะไรดี
ที่ยังกระดูก
เอาเรื่องไหนดี
ช่วย
เรื่องอะไรเอาเรื่องนี้ใช่ไหม
อาตุเหรอ
เรื่องนี้ อุตุลูกอุตุ
อุ ตุ
คิดมุก คืออะไร
อุ ตุคิดมุ
คิดมุกมุกก็แบบเหมือนแบบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยปลูกฝังความขยันเรื่องนี้อาจจะพูตั้งใจฟังเรื่องนี้นะที่หนูเลือกมา กระจาบนกจอมขยัน สร้างรังทุกวันเปี่ยมด้วยความมุ ถึงแม้ตัวเล็กเพียงใด ตั้งใจสร้างให้รังใหญ่บรรลุ แต่มีกระจาบเกียจคร้านทุกตัวเรียกขานว่าเจ้าอุตุ นอนดุตัวอื่นสร้างรังแถมยังเย้ยหยันพวกมุทะลุอืมรังตนเกียจเกียจค้านไม่สร้างแอบในหูข้างนอนหลับอุตุ เจ้าช้างสุดแสนรำคาญ ทนได้ไม่นานความโกรธปะทุ
เจ้านกตัวนี้นิสัยไม่ดีเหรอ
ใช่ขี้เกียจนะลูกขี้เกียจห้ามขี้เกียจเลยนะชมพูเข้าใจไหม
เมื่อกี้ขี้เกียจเลย
<laughs> อ่ะถูกช้างไล่ออกจากหู มองหารังอยู่เจอหมีอ้วนฉุ กลิ้งเกลือกนุ่มจังขนหมี หมีจักกะจี้หมีส่งเสียงดุ เจ้าหมีดุไล่ออกมาที่ใหม่รีบหา เพื่อหลับอุตุ อ้าวนั่นชฎาของใครจึงลองเข้าไป แม้ร้อนระอุ เทวดาคว้าใส่หัวพลัน ตกใจร้องลั่นกลิ่นเหม็นตุตุ เจ้านกบังอาจขี้ใส่ ชฎาหัวใหม่เพิ่งเอาทองบุ อุตุบินหารังใหม่บินไปกินไปจนอ้วนอุฉุ ไม่คิดสร้างรังลงแรงคอยแต่แอบแฝงเพื่อนนอนอุตุ เดือดร้อนผู้อื่นไปทั่วเหล่าสัตว์ทุกตัว จึงช่วยกันยุ เทวดาช่วยดัดนิสัยอุตุต้องได้บทเรียนเอกอุ เทวดาเห็นดีเห็นชอบ หากนกลักลอบตามที่ระบุ เมื่อใดไม่นอนรังตนให้คันสุดทนคล้ายชันตุ ชมพูรู้จักชันตุไหมลูก
ไม่รู้
ชันชันตุก็คืออาการของคนคันอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ชันตุ อุตุไม่คิดกลัวเกรงไม่สร้างรังเองตามที่ระบุ ยังแอบนอนในหูช้างจึงต้องครวญครางเกาขนพองผุ เจอหมีรีบเข้าซุกไซยิ่งค้นไปยิ่งคันไปใหญ่คล้ายชันตุ อุตุยังไม่คิดเข็ดเที่ยวออกเตะเตร็ดไม่คิดจะมุ แต่ละคำนะมาก็อ่านยากมากเหลือบเห็นชฎาวางไว้ลองเข้าไปใหม่ไม่สนถูกดุ คราวนี้ยิ่งคันกว่าเก่าสองปีกเล่งเกา กันอย่างเอกอุ ยิ่งเกาขนก็ยิ่งร่วงมีแผลเป็นดวงเจ็บแสบพองผุ ขนร่วงเพราะเกาเพราะคันถูกเย้ยถูกหยันนกชันตุ อุตุเดินร้องไห้โฮเจ็บปวกเจ็บเจ็บปวด อักโข ถูกล้อถูกดุ ช้ำฝนยังตกกระหน่ำ ฉะโดนแผลซ้ำแสบอย่างไฟคุ ฟ้าร้องฝนไม่ขาดสายยืนอยู่เดียวดายท่ามกลางพายุ ขนร่วงหมดตัวเหน็บหนาวคงต้องถึงคราวมานะคิดมุอืม หาที่กำบังหลบฝน ใบไม้โคนต้นเป็นวัสดุได้รังขนาดพออยู่ภูมิใจน่าดูทำรังบรรลุ อุตุเลิกเกาเลิกคันยกมือไหว้พลันสาธุสาธุนึกถึงคำเทวดาเป็นจริงนี่นาไม่ใช่เรื่องกุ เทวดาไม่ได้โกหกใช่ไหม เพราะไม่คิดพึ่งพาตนจนเพื่อนสุดทนเพราะเราไม่มุกลับตัวกลับใจคิดได้เร่งสร้างรังใหม่จนใกล้บรรลุ กิ่งมาใบ ใบไม้กิ่งไม้เพียรเก็บทั้งขัดทั้งเหน็บปะปะปุปุขยันสร้างอย่างมุ่งมั่นจากคืนเป็นวันจนใหญ่เอกอุ ฝากติดตามด้วยนะแล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย